เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มากับรายการเอ๋ซ่า ชวนแดกครับผม วันนี้มากับเมนูเมืองๆ ครับผม ผมขอสูมาแล้วครับผม บ่ได้ทำหื้อได้ดูนะครับผม การทำเมนูจอผักกาดของภาคเหนือครับผม นี่ครับผม จอผักกาดครับผม เหมาะๆ ครับ ส้มๆ เปรี้ยวๆ ครับผม วิธีการทำนะครับผม ก็ต้มน้ำเสร็จนะครับ ใส่ดูกหมูนะครับผม แล้วก็ใส่กะปิหน่อยนะครับ เพื่อความอร่อยของน้ำมันนะครับผม ฮ้อนแล้วเราก็ใส่ผักลงไปครับ ผักกาดจ้อนนะครับผม ผักกาดจ้อน ผักกาดดอกนะครับ ใส่ไปเสร็จครับผม ตามด้วยครับผม นี่ครับผม มะขามเปียกครับผม สมัยก่อนนี่เขาบ่ใจ๊มะขามเปียกครับ ใจ๊มะขามเป๋นฝักครับผม เพราะว่ามะขามฝักนี่มันเมินไหนมันจะมีครับ ก็เลยใจ๊มะขามเปียกแตนครับผม ก็ส้มเหมือนกั๋น เปรี้ยวเหมือนกั๋นครับผม ใส่กับ นะครับ หมูครับ ดูกหมูครับผม ดูกหมูนี่เพื่อความน้ำมันแตกมันๆ น้อยๆ ครับผม ดูกหมูครับผม ความอร่อยครับ อยู่ที่นี่ครับผม เจียวหอมกับพริกครับผม เจียวเสร็จนะครับ แล้วก็ราดลงในจอผักกาดแล้วครับผม สุดท้ายก็ใส่น้ำฮ้านิดนึงครับผม เพื่อความนัวครับผม อย่างอื่นครับ ลืมบ่ได้ครับ ของคู่กั๋นกับผักกาดจอครับผม นี่ครับผม น้ำพริกตาแดงครับผม โอ้โห หอมๆ ครับผม เผ็ดๆ มา หิวข้าวแล้วครับผม บรรยากาศนี่ครับผม มา วันนี้เอ๋ซ่ามาชวนกิ๋นจอผักกาดของภาคเหนือนะครับผม มาเลยครับผม นี่นะครับ โอ้ย ซื้อใหม่ๆ นะครับ กระปุกละ 10 บาทครับผม นี่ครับ กวาดได้เลยครับผม แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจอผักกาดครับผม เหมาะครับผม น้ำปอย้อยเต็มปากครับ นะครับ กุ้ยไว้ครับผม เหมาะครับ จิ้มน้ำจอผักกาดครับผม คือคั่วครับผม เหมาะแต๊เหมาะว่ะ น้ำพริกนี่สวะได้เลยครับผม เหมาะเลยครับ กิ๋นกับจอผักกาดซ้ำเหมาะ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ครับผม อาหารเหนือนี่ก็น่ากิ๋นเหมือนกั๋นนะครับผม ลองเซาะหากิ๋นได้ครับผม หรือว่าลองทำได้นะครับผม อาหารเมืองเหนือครับผม เป๋นเมนูที่มีเอกลักษณ์นะครับผม สามารถเซาะหากิ๋นได้ครับผม มีหลายเมนูครับผม อย่างเช่นนะครับ จอผักกาดครับผม จอผักกาด แก๋งโฮะ แก๋งฮังเลนะครับ ของเมืองๆ ครับผม เหมาะครับผม มีหลายเมนูครับผม ลองเซาะหากิ๋นได้ครับผม เหมาะครับผม ส้ม เหมาะ เหมาะครับผม โอ้โหครับ เป็นหลุมลึกแล้วครับ เหมาะครับผม คำสุดท้ายแล้วครับผม เหมาะครับผม เผ็ด เหมาะ ครับผม เมนูพื้นเมืองของบ้านๆ ของภาคเหนือครับผม ก็คือจอผักกาดครับผม หมดลงแล้วครับผม อิ่มครับผม เหมาะครับผม ความเปรี้ยวนี่ มะขามเปียกนี่สุดยอดครับผม ครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม ที่กดติดตามพวกผมนะครับผม แล้วก็กดซับสไครบ์ผมนะครับ ไม่ว่าต่างประเทศในย่านอาเซียนของเรานะครับผม หรือว่าประเทศไทยครับ หรือว่าปี้ๆ น้าๆ ลุงๆ นะครับ น้องๆ นะครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม ที่หื้อผมกำลังใจผมเรื่อยมานะครับผม ครับ ช่วงคลิปช่วงสุดท้ายนี้ผมขอลาตั๋วไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าอยากก็ดี จะมาทำอะหยังหรือว่ามากิ๋นหยังนะครับผม กับเอ๋ซ่า ชวนแดกนะครับผม มื้อนี้ผมชวนกิ๋นจอผักกาดของภาคเหนือ งวดหน้าผมจะชวนหยังกิ๋นนะครับผม โปรดติดตามชมครับผม วันนี้ขอลาตั๋วไปก่อนครับ สวัสดีครับผม